สวัสดีครับ หลังจากที่ประกอบชิ้นส่วนต่างๆเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยเกือบจะทั้งหมดแล้วนะครับ ก็เหลือไม่กี่ส่วนแล้ว ก็จะพามาดูการตั้ง mark นะครับ mark หม้อไฟ เป็นจุดเดียวนะครับ นี่อันนี้มีจุดหนึ่งแล้วนี่มีสองจุดนะครับ ที่เฟืองเพลาลูกเบี้ยว เราก็หมุนไป นี่ผมตั้งไว้แล้วนะครับ mark หม้อไฟก็ตรงสองร่องนี้มันก็จะพอดีนะครับ ส่วนไอ้ตัวเฟืองขับ ที่เพลาข้อเหวี่ยงเนี่ยมันไม่มีใช่ไหมไม่มี mark อะไรเงี้ยผมจับจังหวะดูแล้วนะครับ มันจะตรงตรงร่องริมพอดีนะครับ mark ตัวจุดเนี้ยมันจะตรงร่องริม ร่องริมพอดีของเฟืองขับนะครับ ผมลองขยับมาอันนี้มันก็จะช้าไป อันนี้ก็ไวไปครับตรงนี้พอดี จังหวะพอดีครับ การตั้งหม้อไฟนะครับ เราสังเกตถ้าเกิดว่า ให้ลูกสูบมันขึ้นสุดแล้วมันลั่นดังเป๊ะนะครับ มันก็จะพอดี นี่นะครับ เดี๋ยวเครื่องหมุนไปทางนี้นะ เครื่องหมุนตามเข็ม นี่นะครับ ปึ๊กนะถ้าเกิดว่าเราตอนติดเครื่องแล้วเราให้มันดังก่อนที่จะก่อนที่จะขึ้นสุดอย่างเงี้ย มันจะตีมือเรานะครับ พอขึ้นสุดแล้วให้ดังอย่างนี้ มันจะโอเคนะครับ แล้วเวลาทำงานจริงอะแต่หม้อไฟมันจะจุดระเบิดล่วงหน้าก่อนอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นแค่ตัวช่วยสตาร์ทเฉยๆนะครับไอตัวเร่งไฟเนี่ยเหมือนตอนเราสตาร์ททีแรกนะครับ เวลาทำงานจริงอะมันจะจุดระเบิดก่อนไม่งั้นเครื่องไม่มีกำลังนะครับ ไฟมันจะแก่ขึ้นนะครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรครับ ก็บอกประมาณนี้ นี่ก็เป็นการกระทุ้ง นี่ครับไอดีอันนี้ไอเฟียอันนี้ไอดี อันนี้เป็นตัวระบายไอนะครับ ฝาครอบมันหาย ไอตัวนี้ผมก็แปลกใจไม่รู้เขาไฟมันได้ยังไงนะครับ ผมว่าออกไม่ได้ มันติดเนี่ย ติดชนตัวนี้นะครับ มาทางนี้ก็ติด ขันเข้าก็ติด ขันออกก็ติดเลยรวมเนี่ยเดี๋ยวต้องหาวิธี ไอตัวนี้เป็นชิ้นเดียวกันนะครับ ไม่ได้แยกกันนะเออไม่รู้เขาไฟกันมาได้ยังไง ผมจะดูว่ารูปทรงมันบิดเบี้ยว มันก็ไม่บิดเบี้ยวนะครับ นี่มันติดออกไม่ได้ ไม่รู้ออกยังไง ส่วนในตัวนี้ตอนเราตั้ง mark ตั้งอะไรอะเราก็เพิ่งไฟเฟืองล็อกเพราะว่ามันจะไปบังนะครับไอ้ตัวเนี้ย เราตั้งเสร็จแล้วเราค่อยล็อกเข้าไป ค่อยขันล็อก นี่นะครับ ไม่มีอะไรตัวนี้เสียบไปเฉยแล้วเดี๋ยวล็อกนอนล็อกด้านนอก ตัวนี้เป็นกิ๊บล็อกนะครับ ด้านในนี้ ไอตัวแขนฟงเนี่ย ครับสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ